วันนี้แอดได้รวบรวมชื่อถนนสถานที่ในต่างประเทศที่ตั้งชื่อภาษาไทยเพื่อสื่อถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือไทยที่มีมาอย่างยาวนาน งั้นเราไปเริ่มที่ถนนสยามในฝรั่งเศส ความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับฝรั่งเศสมันเริ่มต้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งแอดก็เคยทำเรื่องนี้ไปแล้ว ตอนแรกคิดว่ามีแค่หนึ่งเมือง ที่ไหนได้ถนนสยามในฝรั่งเศส มีอยู่ในเมืองสำคัญไม่ว่าจะเป็นปารีส เบรส และเซงมาเซล ซึ่งก็ได้สะท้อนถึงความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ถนนสยามที่ตั้งอยู่ในเมืองเบรสตั้งชื่อเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่คณะทูตโกษาปานที่มาถึงท่าเรือเบรสเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปีคศหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก ทุกวันนี้ก็ยังคงใช้ชื่อเดิม มีป้ายบอกประวัติศาสตร์เรื่องการมาเยือนของทูตสยาม ส่วนในเมืองเซนต์มาเซลและปารีสนั้นก็มีถนนชื่อสยาม สะท้อนถึงความทรงจำเกี่ยวกับประเทศสยาม ไม่ได้จำกัดแค่เมืองท่าอย่างเมืองเบรส สอง King Bhumibol Adulyadej of Thailand Square ที่เมือง Cambridge แมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด ณ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชสมภพหรือเป็นสถานที่ประสูติ และเพื่อเป็นเกียรติแก่รัชกาลที่ เก้า กษัตริย์ของประเทศไทย และเพื่อระลึกถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของไทยและสหรัฐอเมริกา เมือง Cambridge จึงได้ตั้งชื่อภูมิพลสแควร์ที่จัตุรัสแห่งนี้ สาม ถนนจุฬาลงกรณ์ที่ประเทศสวีเดน หลังจากเสด็จเยือนสวีเดนในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ที่ได้เสด็จประพาสสวีเดนตามคำกราบบังคมทูลเชิญของพระเจ้าออสการ์ที่สองกษัตริย์แห่งสวีเดนและนอร์เวย์และได้ทรงผ่านเส้นทางถนนแห่งหนึ่งภายหลังถนนเส้นนี้ได้ถูกพัฒนาใหม่และในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ก็ได้มีการรับตั้งชื่อว่า
Kung Chulalongkorns väg.
หรือถนนกษัตริย์จุฬาลงกรณ์เพื่อสื่อถึงความสัมพันธ์ไทยสวีเดนและยังมีศาลาไทยตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงมีป้ายชื่อที่เป็นภาษาไทยและภาษาสวีดิชและมีรูปปั้นของพระองค์ตั้งอยู่ด้วย รูปปั้นช้างพระราชทานที่สิงคโปร์ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า เสด็จประพาสสิงคโปร์ครั้งแรกและการเสด็จครั้งนั้นทรงพระราชทานรูปปั้นช้างสำริดให้แก่สิงคโปร์ ซึ่งปัจจุบันช้างตัวนั้นก็ตั้งอยู่บริเวณหน้า The Art House ใกล้แม่น้ำสิงคโปร์เป็นแท่นที่มีจารึกข้อความเพื่อยืนยันว่าเป็นของพระราชทานจากกษัตริย์สยาม ถนนมโนปีนังประเทศมาเลเซีย มีถนนที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญของไทยนั่นก็คือจารันมโนเกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญของไทยคือพระยามโนปกรณ์นิติธาดานายกรัฐมนตรีสยามคนแรกของไทยในยุคหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ซึ่งท่านก็ได้ลี้ภัยมาประทับที่ปีนังจากนั้นมีการตัดถนนผ่านหน้าบ้านก็เลยมีการตั้งชื่อว่าถนนมโน นอกจากนี้ที่จอร์จทาวน์ยังมีถนนที่ชื่อถนนสยามซึ่งก็ตั้งชื่อตามชื่อประเทศเดิมของประเทศไทยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในถนนไม่กี่สายในจอร์จทาวน์ที่ตั้งชื่อถนนตามชื่อประเทศ สวนสยามที่ไม่ได้อยู่ในสยาม สวนน้ำสยามพาร์คประเทศสเปน โดยสวนน้ำสยามพาร์คแห่งนี้ตั้งอยู่บนเกาะเตเนริเฟของหมู่เกาะคานารีประเทศสเปนซึ่งการออกแบบผู้ออกแบบก็ได้รับแรงบันดาลใจศิลปะสถาปัตยกรรมมาจากประเทศไทยสยามไม่ว่าจะเป็นอาคารจุดถ่ายรูปวัดจำลองสะพานตลาดลอยน้ำรวมไปถึงองค์ประกอบประติมากรรมก็สะท้อนให้เห็นถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งนักออกแบบก็ได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการจากราชวงศ์ไทยให้ใช้ชื่อว่าสยามและความเป็นไทยของสวนน้ำแห่งนี้ แต่เจ้าของไม่ใช่คนไทยแต่อย่างใด เป็นนักธุรกิจชาวเยอรมันผู้หลงไหลคลั่งไคล้ในวัฒนธรรมไทยนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์สาระความรู้แบบนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Donate Super Thanks มาให้แอดตลอด และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ